เตรียมเตรียมไว้ เออ ฮะ ประชุมกับนายกไงเรื่องอาวุธปืนเรื่องยาเสพติด
ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองจะมีข้อเสนออะไรหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของยาเสพติดไหม
ก็มีฮะเดี๋ยวทางท่านปลัด จะ present เรื่องยาเสพติดเรื่องคัดกรองผู้ป่วย แล้วก็ทาง
ในแง่
รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตก็จะ present เรื่องของ การเยียวยาการ รักษา ทางด้าน สุขภาพจิต
อันนี้
ท่านรองคะในการประชุมวันนี้ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขจะเสนอยังไงเพราะกระทรวงมหาดไทยบอกว่าที่ประชุมกับผบตรวันนั้นบอกว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยจะได้รู้ยอดแล้วก็จะเอาเข้าแบบบำบัดก็คือมีสถานที่บำบัดหรือว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
เราเป็นฝ่ายสนับสนุนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเราก็มีทางกรมการแพทย์เนี่ยมีสถาบันธัญรักษ์นะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็น แม่ข่ายในการบำบัดบำบัดรักษาผู้ป่วยยาเสพติดนะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยในโรงพยาบาลแต่แต่ละจังหวัดเนี่ยถ้า เราได้รับการ ส่งตัวมานะครับเราก็พร้อมที่จะให้การรักษา ฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองส่งตัวผู้ป่วย หรือผู้ที่ติดยาเสพติดมานะฮะถ้าเกิดรักษาตามอาการได้ก็รักษาที่พื้นที่ถ้าต้องใช้การรักษาแบบ ทางการแพทย์ แล้วก็เป็นผู้ผู้เสพติดที่ที่ค่อนข้างมีอาการ มากเนี่ยก็จะส่งมาตาม ตาม สถานพยาบาลที่ เกี่ยวข้องโดยตรงกับการ บำบัด ยาเสพติด
แต่การค้นหาเชิงรุกตามหมู่บ้านที่จะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านในการแจ้งยอดเนี่ยมันจะทำให้เจอยอดคนที่แบบติดยาเยอะมากตรงนี้ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่จะต้องรับบำบัดเนี่ยเจ้าที่จะเพียงพอไหมคะ
เรา เวลาเขาเข้าไปค้นหาตามหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะ เราก็จะ เขาก็ส่งมามัน อาการของผู้ป่วยแต่ละคนผู้เสพติดแต่ละคนก็มีต่างกันถ้า เบาๆ เราก็ใช้ การบำบัดรักษาการคัดกรองการใช้วิธีการ ทำความเข้าใจให้ความรู้นะถ้าอาการหนักเพิ่มขึ้นก็ค่อยให้การรักษาทางการแพทย์มันจะมีขั้นตอนของมันอยู่ตรงนี้ไม่ต้อง เอ่อเรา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 ก็เป็นฝ่ายสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ
คือถ้า
จากเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยเรามีความจำเป็นในเรื่องของการที่จะโยงไปในเรื่องของการทบทวนพรบกัญชาบ้างไหมคะในการเปิดเสรีแบบนี้ค่ะ
เรื่องยาบ้าเป็นยาเสพติด กัญชา วันนี้ไม่ใช่ยาเสพติด กัญชาถูกคณะกรรมการปปส ถอดจากการเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้าแล้ว สิ่งที่เหลือจากกัญชาที่เป็นยาเสพติดก็คือ สารสกัดที่มี ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสอง อย่าอย่าอย่าไปผูกกันคนละเรื่องกัน
วันนี้ท่านรัฐมนตรี
วันนี้ท่าน เอ่อถอดหน้ากากหมดแล้วสำหรับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนี่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าให้ให้กลับมาใช้ชีวิต
วันนี้ดีเดย์ใช่ไหมคะ
ดีเดย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่า
เริ่มวัน
นะนี่เราอยู่ อยู่ในอากาศโล่งแจ้งเรารู้จักกันทุกคนทุกคนฉีดวัคซีน ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็คือห้าเข็มนะ
ค่ะ
ไม่ได้มีความเสี่ยง นะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็ใส่ชั้นข้างหนึ่งอยู่ยืนห่างกันเกินหนึ่งเมตรครึ่งนะมันก็อันนี้อยู่ที่เราประเมินกันนะครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าในที่ปิดและห้องประชุมนี้ก็ยัง
ถ้า ถ้าในที่ปิดในห้องประชุมนะ ถ้า ทุกคนตรวจ เอ ที เค มาหมดแล้วเราก็ต้องใช้ระบบ เชื่อถือซึ่งกันและกันวันนี้เราประชุมกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทุกท่านก็ตรวจ เอ ที เค ทุกท่านก็ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองมีอาการก็ใส่หน้ากากอะไรทำนองนี้เป็นต้น นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แค่ห้ายังไม่ใส่เลย
ไม่เราก็อยากถอด
กี่เข็มแล้วล่ะ
ห้าแล้วค่ะ
ห้าเข็ม
แต่ไปปีนังเขาก็ยังใส่กันอยู่แต่ว่าพวก ฉันเพิ่งไปปีนังกลับมาไปเที่ยวมาสามวันแต่พวกแขกมาลายูอ่ะเขาน่ากลัว ไม่ใช่ไม่เขาน่ากลัวเพราะว่าเขาเขาก็ไม่ใส่
เขาสองเข็ม
เหรอ ก็เลยต้องใส่ป้องกันไว้ไง
ไม่เสียงไหม